พุทธศักราช สองพัน
สองพันห้าร้อย
สวัสดีค่ะ
หกร้อยแปดสิบ
ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะค
แปด
ไม่สองห้าศูนย์เจ็ดปีมะโรงนะ
ะ
อายุ
คะอายุห้าสิบเก้าปีตอนนี้โอ้ยพ่อนี่ว่านะคะ
อายุแปดสิบเจ็ดปี กับหกเดือน
ค่ะ
อา
สวัสดี่ค่ะช่องหลังบ้านท่านทนายแล้วก็พ่อจิมมี่เรื่องจริง
จบ จาก
ดีค่ะ
นิติศาสตร์ เนวาดาปารีส
พ่ออย่าพูดสิ
อ่าสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา <laughs>
สวัสดี
พ่อคี
เอาพูดเล่น
ค่ะอายะ
โม
เอาอันแรกเลยเอาเอาพูดเล่นเมื่อกี้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่องจันหอมชาแนลพ่อจิมมี่เรื่องจริงแล้วก็หลังบ้านท่านทนายนะคะแอดก็จะเล่านะคะถ้าใครยังมาไม่เคยฟังก็มาฟังนะคะแอดหอมเป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะ
เอาตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
ค่ะค่ะเป็น เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแต่วันแรกดูข่าวนะคะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วไม่รู้จักลุงว่าเป็นใครที่แรกคิดว่าลุงเป็นพ่อก็เห็นลุง
อ่ะคิดว่า
ก็ทำให้เราสะดุดใจทำไมสงสารมากเลยแล้วไปถามสามีว่าไอ้ลุงเป็น
พอแล้วค่ะไม่ต้องเล่นไหน
เอาเดี๋ยว
ใคร
เจ้ามีสามีแล้วเหรอ
เอามีสามีหน้าตาแบบนี้เหรอพ่อจะเป็นโสด
โอ้ค่อยว่าจะเป็นโสด
โอ้เขาออกจะงามเนาะนะ
ค่อยว่าจะเป็นโสดโอ
นะ
้
นะคะ
ยตายแล้ว
แต่ว่าเป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะแอดก็ติดตามชีวิตลุงป้าจนได้ขอลูกขอครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะ
เอฟซีอกหักแน่ๆเลย
ค่ะโอ้ยอกหักเปิดประกาศเต็มหน้าเฟซว่าเปิดมีผัวไม่เคยบอกใครว่าไม่มีผัวนะคะ
<laughs> บอกโอ้ยคำเต็มเลยหัวเลย
แต่แอดหอมก็เป็นเด็กจนๆนะคะที่เคยลำบาก
ป๋าชีก็พอแล้วมั้ง
ค่ะเออ และทีนี้นะคะพูดถึงพ่อจิมหนุ่มกลัวพ่อจิมเรียนเก่งวันนี้มีเพื่อนนะคะเพื่อนก็น่ารักมากแอดขอบคุณลุงป้านะคะขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะที่ให้มาอยู่ตรงนี้แอดหอมก็เป็นคนจนๆไม่มีปัญญาเรียนเรียนแค่ปสี่
จนจน
ปหนึ่งถึงปสี่นางได้ที่หนึ่งทุกชั้นเด้อจะบอกให้นะคะมันมีค่ะปหนึ่งถึงปสี่แล้วนางก็เป็นเด็กแล้วก็ ออกไปเป็นลูกจ้างในเมืองแล้วก็เรียนกศนด้วยนะคะพ่อจิมเรียนกศนประถม
เยี่ยม
นะคะชั้นประถมมต้นมปลายแล้วไม่ใช่เรียนที่บ้านออกไปเรียนที่ไกลนะคะก็ออกไปเรียน เรียนนะคะเรียนตอนเป็นสาวไม่ทันจบนะคะท้องนะคะเลยออกจากวัยเรียนนะคะ
ไม่ โอ
เออ้
ย
เรียนไม่จบชั้นประถมต้นนะคะ
โอ้ย
ก็ออกจากวัยเรียนแล้วคลอดลูกก็ไปเรียนต่อนะคะ เรียนต่อจบมต้นมปลายคุณหมออย่าหัวเราะสินะคะคุณหมอเพื่อนอย่าหัวเราะฉัน อัน
อ้าว
ทีนี้ก็ เรียนเรียนคนเดียวไม่พอพ่อ เอาผัวไปเรียนด้วย
เอา
พ่อของลูกรับจ้าง
โอ้
รับจ้างร้องเพลงกับครูให้ผัวเรียนจบนะคะรับจ้างแบบเวลามีงานค่ะเขาเรียกว่างานอะไรนะ
อืม
ที่เราไปเสนอโครงการน่ะนะลืมแล้วนะรับจ้างเอาพาผัวเรียนจบนะคะ ผัวเรียนจบปเจ็ดแต่แอดเรียนจบปสี่แอดต้องเรียนประถมแล้วก็มต้นมปลายนะคะล่าสุดนะคะแอดก็ได้แต่งงานก็มีลูกเนาะมีลูกสองคนนะคะเรายังอยู่กระต๊อบหลังเล็กๆสองหลังเลยนะคะอย่าหัวเราะนะคะอย่าหัวเราะสังเวียนอย่าหัวเราะพี่และทีนี้นะคะพี่ก็เคยเป็นแบบเราเป็นเด็กเราจนเราไม่มีเสื้อผ้าใหม่ใส่เราด้อยกว่าเพื่อนแต่พี่คิดในใจถ้าพี่มีลูกพี่จะไม่ให้ลูกจนจะไม่ให้ลูกลำบากเหมือนพี่พี่ก็ผัวหาเท่าไหร่ก็เก็บหมดเลยนะคะ แล้วพี่ก็ได้มีโอกาสนะคะได้เรียกการเลือกตั้งจากคนในหมู่บ้านนะคะตอนนั้นลูกคนเล็กแค่สิบเดือนขอไปเป็นประธานแม่บ้านอีนางจันหอมไม่รู้อะไรสักอย่างอะค่ะ ก็เลยเข้าแบบผัวนะคะก็โอเคนะคะพ่อของลูกก็โอเคอยากให้หัวคุณหมอหัวเราะห้าอันแล้วทีนี้หัวเราะใจฉันเดี๋ยวฉันเล่าไม่หมดนะและทีนี้นะก็ได้รับการเลือกตั้งนะคะเลือกตั้งเขาบอกว่าเขาหลอกว่าจะเลี้ยงลูกช่วยที่ไหนได้นมยังไม่หย่าทีนี้เป็นประธานแม่บ้านเขาขอเป็นอบตอีกแล้วโอ้ยฉันเอ้ยเนอะค่ะก็เลยนะคะลงอบตอีกนะคะ โอ้นะคะเดี๋ยวจะบอกให้ไม่รู้แต่มันเรียนรู้ได้ความรู้เขาไม่มีขีดจำกัดตั้งแต่ เกิดมาจนถึงหลุมฝังศพศพนะคะต้องเรียนรู้เสมอแอดหอมก็ได้รับการเลือกตั้งโอ้ได้อันดับหนึ่งก็เนอจะบอกให้นะคะ
เป็นอะไรเลือกตั้งเป็นอะไร
อบตอ่ะพ่อก็เหมือนสทนี่ก็
โอ้
อืม
ไม่ธรรมดาเลยนี่อบต
เป็นอบตหนึ่งสมัย
ไม่ธรรมดาเลย
แล้วก็เป็นอีกหลังหนึ่งอุ้ยเขามีตั้งเท่าไหร่นั่นสมัครแปดคน
สี่ปีได้นี่เนาะ
แปดปีพ่อเป็นสองสมัยพ่อนั่นเล่าสมัยหนึ่งสองสมัยนี่จะลงนายกนะเนี่ยมานี่นะไม่ลง
สองเลยเหรอ โอ
ไม่ล้งนายกจะลงนายกสองรอบรอบแล้วก็เรียกกิฟฟารีนเรียกธุรกิจส่วนตัว เพราะว่าชอบอิสระก็ได้มีรายได้ทุกวันนี้ก็จากธุรกิจส่วนตัวนะคะเนาะแล้วก็ทุกวันนี้ไม่เคยขายขายแต่สินค้าลุงนะ
อ่า
เอฟ ซี เคยได้ยินแอดหอมโฆษณากิฟฟารีนไหมตั้งแต่มาอยู่ไม่เลยนะคะ แล้วก็แอดหอมก็ได้รับการเลือกตั้งแปดคนนะพ่อกลัวไม่ได้ที่ได้เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พบโชควัดห้วยปลากั้งก็เพราะว่ากลัวไม่ได้
มันเป็นอบตขนาด อบตอบตนี่แปดคนใช่ไหม
ไม่
หรือสิบหก
หมู่บ้านละสองคนสมัยก่อนน่ะ
สมาชิกมันเท่าไหร่ แปดหรือสิบหก
อะไรคนเหรอถ้าสอทอถ้าสอทอเขาเรียกเป็นอันนี่แต่อบตเขาเรียกเป็นหมู่บ้านแล้วก็เรียนจบแล้วก็เลยได้เรียนทุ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 นเทอมละสามหมื่นน่ะพ่อสอบรับทุนก็เลยได้เรียนทุนที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะค่ะอะไรนะคะ
เออ อ๋อเป็น อ๋อ อ๋อ ไม่ธรรมดานะ
พ่อจิมมี่เป็นนักข่าว <laughs> เอฟ ซี เซล แล้วทีนี้ก็เลยเรียนเรียนสามปีเรียนกับคนจบปริญญาทั้งนั้นน่ะพ่อนะคะแอดหอมก็ได้เกรดดีนะเกรด
อืม
บี เกือบจะ เอ นะ
มา
นะคะ
มาสุดท้ายมายังไงถึงได้มานี่
ตอนนี้จบเอกการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
โอ้ จะลงนายกวันสองวันนี้แล้ว
ก็มันรอนานอ่ะพ่อ
เดี๋ยวสนับสนุนด้วยผมจะช่วยเด้อ
ไม่ยังมีคนช่วยเยอะแต่ว่านางเรียกมาที่ลุงก่อนให้ลุงจบทุกอย่างก่อน
ผมจะช่วยสักร้อยนะพอได้ค่า น้ำมันไปหาเสียง
อืมเรื่องช่วยนี่เยอะขนาดพี่วาลีจากคนช่วยเยอะจะตาย
เอา ร้อยหนึ่งก็ ร้อยหนึ่งนึงก็ไปได้ไกลได้เติมน้ำมันน่ะ
โอ้ยชาวบ้านเขาช่วยเขาใช่ไม่เอาตังค์เขาบอกแอดจันหอมต้องเสียตังค์สักบาท
บอก โอ้แปลว่าพัฒนาหมู่บ้านดีได้นี่
อืม เป็นได้ชื่อว่าสิบเอ็ดหมู่บ้านเขาตั้งชื่อให้แล้วอบตขวัญใจคนจน
เหรอ นึกว่านึกว่าอบตอบ
อืม ไม่
อบต
เขาได้ที่หนึ่งทุกสมัยนะพ่อ เลือกตั้งอ่ะแล้วก็เป็นประธานแม่บ้านหมู่บ้านตำบลจังหวัด
อืม นึกว่าเป็นอบตอบตกระดูกเหล็ก
แอดก็มีเจ้านายค่ะใช่มีเจ้านายนะคะเจ้านายที่เป็น
แข็งแกร่ง เจ้านายก็คือนายก โอ้
ระดับ
โอ้อ่ะอ่ะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนี้
อื ม เออเขาหอบมาให้เลยพ่อถ้าจะลงนั่นเจ้านายเขาช่วย
โอ้ โอเคเปิดความในยายจันหอมแล้ว
เออ ค่ะ
เป็นถึงอดีต ว่าที่ผู้จะสมัครนายกอบต
จบปริญญาตรีเอกการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
โอ้เอกบริหารนี่เป็นครูเป็นผอได้สบายเลย
เขาเป็นปลัดค่ะพ่อคนที่เรียนด้วยกันเขาเป็นสอบปลัด
สอบ
นะคะ
ไม่ใช่ปลอมตัวมาบ่
ไม่ได้ปลอมจะปลอมอย่างเปิ้นเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเปิ้นบอกเคยบอกว่าตัวเองเป็นเลยเปิดเผยตลอดหรอ
ไม่ใช่บ่ไม่ใช่ปลอมมาบ่
พ่อไม่ดูเองบ้านเขาก็มีบ้านเขาไม่ใช่คนบางคนเขาบอกว่าคนตกงานมาเกาะลุง
ไม่เอานะเดือดแล้วยายจันหอมเดือดแล้ว
โอ้ไปเกาะอย่างเขามีรถคนเดียวคนแก่มีรถคนเดียวสองกันแล้วเนี่ย
ยืนยันนะไม่ได้มาก่อนนะ
เออเขาว่าอย่างนั้นก็ทำไมถึงเปิดเผยเพราะว่าโดนว่าอย่างนี้นะคะเขาคิดว่าคนที่มาที่นี่จนหมดนะคะ
อืม อ๋อ ผมก็จนนะ
จนแต่เราโรยน้ำใจไงพ่อจันหอมก็ไม่ได้โรยแต่โรยน้ำใจ
อืม
นะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
อืมจนจนแต่จริงใจมาให้เห็น
ค่ะใช่นะคะแอดวันยาค่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าว่าคุณหมอวรัญญาเรียกพ่อจิม
ครับจ๋า
แอดหอมก็เป็นคนพูดอย่างนี้นะพูดกับผัวพูดกับลูกก็พูดเนี้ยค่ะ
สรุปแล้ว
ค่ะจบเอกการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อก็ไปดูเฟซบุ๊กสิ
สรุปแล้วจะลงนายก
แต่ไม่ลงเรียกมาที่ลุงตอนนี้เพื่อนเป็น
อ่า อ้าวตกลงจะ
เพื่อนก็เป็นสายธรรมเสียพระเนาะ
ตกลงไม่ลงนะ
ยังไม่ลงเดี๋ยวรอวันหน้าไม่รู้มันไม่แน่เพราะว่าคนแก่
อายุจะเกินเปล่า
เขาไม่เอาท้องที่เขาไม่เกินอายุเป็นเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อืมโอเค
เขาไม่มีกำหนดจ้า
ตามนั้น ยายจันหอมบอกแล้ว นะ
ถ้าบุญวาสนาได้ใส่ปกติขาวนะคะ
จะ ลง รับเลือกสมัครนายกอบตในช่วงที่เหมาะสมเนาะ
จ้ายังไม่ทิ้งเพราะว่าเรียนภาษีชาวบ้าน
โอเค โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ
นะคะเป็นนักนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อจิมมี่แล้วก็ช่องคุณนายด้วยนะคะเนาะหลวง
ครับสวัสดีครับ อ่าว่าง
ก็ไม่ได้โม้นะพ่อ
ว่างเป็นก็ถ่ายกับ
เคยส่งให้พ่อดูแล้วจะว่าเราเขาจะไม่รู้ว่าแอดไม่เคยอวด
สำหรับคลิปนี้ลงไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากเอฟ
แต่แอดโดนดูถูกนะคะบอกไปขายหอยเนาะค่ะ
ซีทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กด
โอ้นะคะขนาด
กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไปขายหอยที่พัทยาว่าซ่าขนาดนะ